สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ช่องป้าอ้อยชวนทำจะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของบอนสีฟอมกอ ที่ป้าอ้อยได้ทำไว้ เห็นไหมเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็ทำไว้ซ่องซ้ำกระมัง แล้วก็อีก4 5 6ตะกร้า ตะเข่ง อีชุดที่เคยให้เพื่อนๆดูยังไม่ได้ใส่ตะเข่งเลย เมื่อวานลุงไม่ว่าง ลุงมัวไปไอ้นี่อยู่ โมบ้านอื่นอยู่ ฝนก็ตกด้วยเพื่อนๆเลยไปซื้อเข่งไม่ได้ ป้าอ้อยก็เลยพามาดูไอ้นี้ก่อนที่ทำไว้ก่อนเนาะ ตอนแรกก็จะสาธิตให้ดูตอนวิธีใส่ปลูก แต่เพื่อนๆคงทำได้แล้ว แต่ป้าอ้อยก็อยากจะลงให้เพื่อนๆดูไง ป้าอ้อยแล้วนะ อยากให้เพื่อนๆดูคลิปของป้าอ้อย รำคาญนก ถ้าเกิดถ่ายกลางวันนะ มันมาใช่แหละ แต่ตอนนี้ต้องถ่ายก่อน นี่นะ ต้นแรก ต้นแรกนี้น้องมีนามว่าเจ้ากรุงเดนมาร์ก เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ อันนี้ที่ป้าอ้อยทำ อันนี้ที่ป้าอ้อยทำ ปลูกมาได้ประมาณ1เดือนจากเดือนครึ่ง อย่าไปพูด1เดือนมันก็ไม่ใช่เนาะ พอป้าอ้อยเอามาตั้งแต่ต้น ยังไม่ได้คืบต้นน้อยๆน้อยๆ แต่อันนี้จะบอกว่าเราฟังรวมกันนะเพื่อนๆ นี่ให้ดูโคน เนี่ย ชิเมโจได้มันก็ชอบลักกินนี่ อันนี้คือไล่ต้นรวมกัน ต้นเล็กต้นน้อย ที่มันไม่สวยอ่ะเพื่อนๆ ที่มันขี้ริ้วขี้เล่ ต้นเล็กมั่งอะไรมั่ง ป้าอ้อยก็เลยเอามารวมไว้นี่แหละ นี่ อันนี้คือ1กระถาง อันนี้คือกระถางที่ซ่อง ว้าย ชิเมโจได้ มันหลักกินอีกแล้วนะเพื่อนๆ แต่อีซ้วยอีซี่มันก็ไม่กินด้วยนะ ชิเมโจได้อะ ป้ามีไก่สองตัวชื่ออีซ้วยอีซี่อย่างที่เคยบอก เดี๋ยวนอกเรื่องไป อันนี้ต่อ นี่ อันนี้คือทับ โอ๊ย ไอ้นอนใช่ปะเนี่ย เอ้ย จริงๆด้วย ป้าเป็นคนกลัวนอนนะ ตกใจ โอ้โห เกือบด่าออกไอ้นี้ไปซะแล้ว <laughs> YouTube ตัดต่อยิ่งไม่เป็นอยู่ นี่นะ อันนี้ก็คือไอ้นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวป้าเอาไอ้ชิมิจะได้ออกก่อนนะ เพื่อนๆ ป้าเจอแล้ว นี่ มันล้อใบซ้วยป้าเลย ดูนี่ สารรูป แล้วก็มีลูกตาเนี่ยใบยังใหญ่เลย ป้าเลี้ยงตั้งนาน ดูมันกินห้างของป้าไปเนี่ย มันหนาไหมเนี่ย ป้า มึงเอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวอีซ้วยมาจัดการ ป้าไม่ทำบาป แต่เดี๋ยวอีซ้วยจัดการ <laughs> นี่เพื่อนๆ นี่เห็นไหม อันนี้ที่ป้าทำไว้ก็ นี่ดูไอ้ชิมิโจได้ มึงเนาะ เห็นไหม อันนี้ก็ทำนี่ นี่ ปลูกพร้อมกัน ปลูกพร้อมกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จากต้นเล็กขี้ริ้วขี้เล่นี่ เพื่อนๆ โอ้โห นี่เห็นไหม มันไม่สวยตรงไหน เห็นไหม งามงาม นี่อันนี้จากเดี๋ยวก่อนแวกก่อนโอ้ยจะเจอทีเมจะได้ปะเนี่ย กลัวจริงนะป้าเนี่ย ไม่ชอบนี่ เห็นป่ะเพื่อนๆอันนี้คือไล่ต้นรวมกันนะเห็นไหมเนี่ยต้นมันยังเล็กๆอยู่เลยเนี่ยที่ป้าเอามาปลูกนี่เห็นไหมเป็นฝอยๆอยู่เลยคือแบบอันไหนที่มันไม่สวยอ่ะเพื่อนๆป้าก็จะเอามาใส่กระมังรวมๆกันไว้นี่แหละ ต้นไหนสวยป้าก็จะใส่กระถางไว้ต้นนึง ป้าก็จะเลี้ยงไว้เพื่อเอาไว้ทำให้หัวมันใหญ่อ่ะเพื่อนๆแล้วเราก็มาป้าจอมแล้วก็จะได้มาฟังเป็นกอๆสวยๆอย่างนี้แหละ ป้าก็อยากขายนะขายก็ไม่มีใครซื้อไม่รู้จะขายทางไหน อยากเลี้ยงไว้ห้า รายได้เสริมอ่ะ นี่อันนี้คือไล่ต้นรวมกันนะซ่องกระมังป้ายกมาแค่ซ่องกระมังแต่จริงๆป้าทำ1 2 3 4 5มี6กระมังเพื่อนๆแต่ป้ายกมาเท่านี้แหละ เอามาให้เพื่อนๆดูไล่กระมังเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อป้า อันนี้คือบอนตะเข่งบอนตะเข่งที่ป้าปลูกนี้คือบอน หัวเดียวนะเพื่อนๆที่มันมีหัวเดียวแล้วเราก็ป้าจอมไปนิดนึงแบบที่ป้าเคยให้เพื่อนๆดูอ่ะ อันนี้ก็ปลูกที่ล่างกระมัง แต่เป็นหัวเพาะมาแล้ว ก็เอามาใส่ตะเข่งอ่ะแต่ ปลูกลงที่ล่างกระมังทำไมใบมันแตกต่างกันนะหรืออันนั้นมันโตไวโตช้าหรือไงวะ นี่ อันนี้คือหัวเดียวเพื่อนๆนี่เห็นไหมมันจะออกเรียงกันหัวเดียวเนี่ยเพื่อนๆแวกได้นี่ ไม่ได้เอามาฟังรวมๆกันนะเห็นปะเนี่ยมันสังเกตว่าถ้าเกิดหัวเดียวมันจะออกล้อมๆกันแต่ตรงนี้ไม่มี มันมีตรงนู้น ฝั่งนี้ไม่มีนอ นี่คือบอนหัวเดียว เห็นไหมหัวเดียวก็สวยได้ ไล่ต้นก็สวยได้ อะไรก็สวยทางนั้นแหละเพื่อนๆเราจะทำไส้อะไรก็สวยๆมันอยู่ที่เราทำนี่แหละนี่อีกต้นหนึ่งเอ๊ะวันนี้มีแต่เคี้ยวๆนะเพื่อนๆบอนแดงๆใบยาวๆยังไม่มี ยังไม่ได้เอามาใส่ เพราะตอนนั้นโง่ไง ไม่ได้ฟอร์มโกกับเข้าก็เลยผ้าตะพืด งาวกวนอูเยอะแยะไม่ได้ป้าจอมฟังไว้เลย เสียดายเดี๋ยวรอก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอก่อนมันไกลแล้วเนี่ย นี่อันนี้อีกต้นหนึ่ง ใกล้ราชาวดี อันนี้ก็เป็นหัวเดียว ป้ามาใส่ตะเข่งนี่หัวเดียว มันจะสารรูประยืดระยาดเอ๊ะทำไมมันยืดยืดยาดอย่างงี้ไม่รู้นะน้องเนาะ เนี่ยน้องก็ป้าจอม ป้าซื้อข้องนี้ง่ายช่องยายพินนะเนี่ย ซื้อน้องมาเนี่ย ซื้อมาช่วงปีใหม่ แล้วก็มาเลี้ยงไว้แต่ปีใหม่นะก็คือซื้อมา เยอะก็ต้นใหญ่เลยนะต้นเขาแข็งแรงนะของยายพินเนี่ย ป้าซื้อของป้าเข้ามา นี่เห็นไหมแล้วป้าก็มาป้าจอม เรื่องโอะเลยบอนของป้าพินเขาแก้มาแล้ว ดีด้วย พอมาปาดน่ะโอ้โหเนื้อมันเรื่องโอะเลยนะเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่ดกเหมือนพวกบอนบ้านๆเนาะเนี่ยอันนี้มีแค่4ต้น อันนี้หัวเดียวแล้วมี4ต้นเห็นปะเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้เอามาปลูกรวมๆกันนะอันนี้นี่เห็นไหมความสวยงาม นี่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเราทำได้หมดเพื่อนๆนี่ตะเข่ง อันนู้นกระมังเห็นไหม นี่ป้าอ้อยก็นั่งมั่งยืนมั่งดีนะหัวเข่ายังดีอยู่นะ ขนาดอ้วนเป็นรอยนี่หัวเข่าลุกขึ้นลุกลงลุกขึ้นลุกลงเนี่ยนะไม่มีกุ๊บกับ เขาบอกบางคนอ้วนนี่โหไปช้าไปโอ้โหป้าอ้อยนี่ไปยังจะรวดนี่ ต้องเจาะรูอย่างนี้ เอาพื้นนี้ขึ้นมานี้นิดนึงนะไอ้บอนกระมังป้านะ แล้วเราก็เจาะรูเพื่อว่าเวลาเรารดน้ำให้น้ำมันคั่งอยู่ตรงนี้ไงเพื่อนถ้าเกิดว่าน้ำมันเยอะเกินที่มันก็จะไล่ออกตำรูนี่แหละ แต่เนี้ยบอนมันก็จะห้ากินอยู่ตำนี้ความชื้นก็อยู่ข้างล่างทำให้รากบอนเราไม่เน่ามันถึงได้โตดีอย่างนี้นี่ง่ายเพื่อนๆ ป้านึกออกแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไปใส่กระมังมันก็ใส่จานรองอะ แล้วมันเล็กมันทึ่งกันนะที่ป้าว่ามันไอ้นี่น้ำมันไม่มันน้ำมันเน่าพูดก็ไม่ค่อยจะถูก ตาก็มองกลัวเดี๋ยวไอ้เฮงมันจะมาออกกองอีก ยิ่งจะตัดต่อไม่เป็น พอป้าไปตรงไหนมันชอบตามนะ อันนี้นะนี่ป้าให้ดูแล้ว บอนกระมังปลูกหลายๆต้นรวมกัน แล้วก็บอนหัวเดียวเอามาใส่ตะเข่งแต่เพื่อนๆจะใส่กระมังหรือตะเข่งอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆไม่ต้องทำตามป้าอันนี้แค่ป้า มันสะดวกป้าก็เลยเอามาใส่อ่ะต่อไปเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนั่งก่อนอึ๊บ นี่ป้าจะให้ดู สูตรที่ป้าทำ เห็นไหม พูดไปมันโกหก เนี่ยมันแตกจริงๆนะนี่เพื่อนๆมันแตกนอไม่ได้แตกรอดอย่างเดียวนะไม่ได้แทงยอดอย่างเดียวนะมันแตกนอข้างๆนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม มันมีโต๊ะหนึ่งอยู่ข้างในนู้น นี่เห็นไหม นี่ป้าผ้า เขาเรียกเอามันไปผ้าเนี่ยอันนี้คือต้นเม ป้าก็เอาไปผ่า ได้2 เดือนเองมั้งเนี่ย เอาปลูกมันมีหน่อมาข้างๆแหละแทงรอดไหมเลยอันนี้คืองาวกวนอูโอ้บอนป้ารักนะป้าชอบเพราะมันเป็นบอนต้นเล็กๆอันเนี้ย คือลูกมันไม่ได้ผ่าป้าแงะมานะมีรากติดมานิดหน่อย แล้วมันก็มีแต่ไม่รู้ว่าชินมันมีเคี้ยวเปล่า เพราะว่าเน้นแงะแงะก็คือแงะให้แงะน้อยๆให้แค่ติดต้นมีรากเส้นเดียวพอ เพื่ออยากจะได้จำนวนเยอะๆไงแล้วก็เอาหัวไปผ่า นี่มันแทงเห็นไหมเนี่ย มันดีอย่างเงี้ยนะไอ้บอลแยกนอละเราไม่ผ่าใช่ไหม มันแดงเลยแทบมีลูกให้เราไหว นี่แล้วก็ให้พามาดูไอ้นี่นี่ ที่วันนั้นป้าบอกไป ที่ทำฟอร์มกอให้เพื่อนๆดูวันนั้นนะเห็นไหมใบเพิ่งจะใหญ่ก็เลี่ยนบ้านนิดเดียวกี่วัน ป้าทำ YouTube มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วัน ประมาณ10 วันนี่เพื่อนๆดูมันสูงนะ สูงเป็นคืบเลยมันโตไว้นี่เห็นป่ะเพื่อนๆสูตรดินของป้าแหละ รับรอง ดินของป้าก็คือนั่นแหละหน้าดินเพื่อนๆจะมีอะไรอยู่ตรงไหนก็ไปคูดเถอะใต้ล้มมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโออะไรนั่นแหละ คูดไปเถอะโน่นโน่นต้นหูกระจงป้าโน่นป้าก็ไปคูดคูดคูดตามโคนนั่นแหละ ขี้วัวขี้ไก่ป้าก็กองกองกองบางทีก็ใส่กระสอบไว้โน่นใบมะขามป้าก็ ใส่ใส่ใส่กระสอบไว้เดือนนึงเอามาเท แต่ดินป้าตากแดดก่อนนะจะบอกให้ นี่ อันนี้คือเงาะต้นที่ไม่แดงนี่ เห็นไหม โอ้ออกบ่อยนะเงาะเนี่ยป้าชอบมันเป็นต้นแรกของป้าเลยนะซึ่งใครจะมองไม่สวยเห็นไหม เพื่อนๆเนี่ยใหญ่สูงไหว ก็ได้ตะเข่งก็ไม่ได้เอานี่ถ้าลงตะเข่งแล้วมันใหญ่ขับทุ่งขับท้าไปแล้ว ไม่อยากจะพูดลงก็แหละมัวไปสั้นๆเฮฮาเพื่อนๆพูดเรื่องงุดหงิดนี่ ไอ้บรรดาสามีเนี่ย เห็นไหมวันเนี้ยป้าก็พา เพื่อนๆมาดูแค่นี้แหละ เพราะเดี๋ยวป้าวันนี้จะต้องไปรีบเร่งงานจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเอางาน เขาไม่พอค่าย เป็นงานผ้าไทยด้วยเดี๋ยวต้องทำงานผ้าไทยอีก ป้าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนู่นๆเดี๋ยวก่อนอีกหน่อยนู่นให้ไหมบอนกระสอบเราไว้ปลูกหัวบอนที่เราแบบว่าต้องการทำแม่พันธุ์หรืออะไรที่เราไม่ใช้ไม่นั่นนี่ แช่น้ำไว้แล้วมาปลูกให้ไหมไม่มีใบเหี่ยวเลยเพื่อนๆดีเชย ถ้าเกิดปลูกเลยเหี่ยวเลยเอ้ยปลูกผ้าเลยปลูกเลยเมื่อมันจะไอ้นี้ใบมันจะนั้นแล้วถ้าเกิดเราไปตัดใบมันออกนะอุ้ยกว่ามันจะแทงรอดแทงอันนี้ก็นานอันนี้มีใบไว้เลยสวยเดี๋ยวหนองก็ออกยอดใหม่ นี่แหละเห็นไหมป้ายังไม่ได้ไปไหวล้มมะม่วงเมื่อวานฝนตกหนักเลยชุ่มชื้น วันนี้ป้าพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้แล้วนะจ๊ะอันนี้แว่งไปเลยยกไปให้เพื่อนๆดู ก็เลยแว่งไปตรงนี้นี่ เนี่ยตากนะอยู่หน้าบ้านนี่หนองใบเรื่อง นี่จะให้ดูความแตกกอนะนี่ก็ราชาวดีต้น นี่เพื่อนๆเห็นไหม แตกหน่อแตกกอป้ายังไม่ได้แยกเลยนะ ยังไม่ได้ปาดหัวด้วยอันเนี้ยเนี่ยป้าจองอยู่ ถ้ายังไง ป้าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปป้านะจ๊ะ ถ้ายังไงรักป้าชอบป้าป้าคุยสนุก ก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามป้าไว้ด้วยนะจ๊ะแต่ป้าพูดผิดอะไรไปก็ให้เพื่อนๆหัวเราะอย่างเดียวนะ ป้ามีแค่นี้แหละคลิปนานแล้ว ขอบคุณมากๆเลยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องป้าอ้อยชวนทำด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า